พูดถึงช่วงโควิดที่ระบาดใหม่ๆเลยช่วงที่แบบว่างานร้องเพลงต่างๆที่แบบยกเลิกในช่วงนั้นเนี่ยพี่แก้วฟ้าหายไปทำอะไรกันบ้างครับ
จ้ะจริงๆแล้วพี่ก็ไม่ได้หายเลยนะพี่ทำตลอดหลังจากที่มีโควิดเข้ามาปุ๊บเรามีความรู้สึกว่าโอ้โห ตอนแรกๆก็ไม่ได้คิดอะไรนะยังยังมีความรู้สึกเหมือนว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันก็คงจะหายอ่ะเดี๋ยวมันก็คงจะเดี๋ยวมันก็คงจะไปละโควิดคงไม่มีอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ พอไปมาเอ๊ะไม่ได้ซะแล้วสิ หลายมันเริ่มเข้าเป็นเดือนเป็นปีโอ้โหนี่สองปีอะไรอย่างเงี้ย พอพอเริ่มมีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่ามันเป็นสถานการณ์แบบนี้เราจะอยู่เฉยไม่ได้แล้วเราจะต้องมีอาชีพสำรองนะด้วยความที่ว่าพี่เนี่ยเป็นคนที่ชอบทำกับข้าวแล้วก็ชอบทำขนมอะไรเงี้ยนะในช่วงเวลานั้นพี่ก็เลยทำน้ำพริกขายพอทำน้ำพริกขายเสร็จแล้วเนี่ยพอมีของคาวแล้วเนาะก็เลยมีความเอ๊ะมันต้องมีของหวานด้วยก็เลยทำข้าวต้มมัดขายด้วยข้าวต้มมัดของพี่นี่ต้องบอกเลยนะบอกว่าอร่อยมากอร่อยมากสำหรับใครนะคะสาวกที่ที่ชอบแบบว่า
ครับ อืม
ทานถั่วเยอะๆถั่วดำพี่จะใส่ถั่วเยอะมากบางคนเนี่ยที่เข้ามานะ แล้วบอกว่าถามว่าพี่แก้วฟ้ามีแบบว่าไม่มีถั่วบ้างไหมอะที่ไม่ใส่ถั่วไม่มีค่ะทำอย่างเดียวคือใส่ถั่วเพราะว่าของเราเนี่ยจุดเด่นเลยจุดขายเลยก็คือต้องใส่ถั่วดำเยอะๆเพราะว่าพี่เคยไปซื้อนะซื้อเขากินเนี่ยแล้วมีความรู้สึกว่าเราจะถามอะว่าป้ามีถั่วไหมข้างในอ่ะเขาบอกอุ้ยมีหนูถั่วใส่ถั่วดำด้วยอ่าแต่พอเอาซื้อมากินปุ๊บเปิดดูโอ้โหมีถั่วดำอยู่สองเม็ดบางทีก็มีอยู่เม็ดเดียวอะไรอย่างเงี้ยมันไม่สะใจเลยอ่ะแต่พอเราทำเองปุ๊บจึงใส่เข้าไปเลยจะใส่ไม่ยั้งเลยทั้งถั่วดำข้าวเหนียวพี่ก็ต้องคัดแบบพิเศษแล้วก็กะทิก็ต้องคัดแบบพิเศษ เอ่อถั่วก็ต้องคัดพิเศษกล้วยก็ต้องคัดพิเศษเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นความรู้สึกว่าของเราเนี่ยเราคัดพิเศษทั้งหมดเลยในช่วงโควิดเนี่ยพี่จึงมีความรู้สึกว่าพี่ไม่ได้หายไปไหนแต่พี่ทำน้ำพริกขายทำเอ่อขนมกล้วยขายทำข้าวต้มมัดขายอะไรเงี้ยก็เลยก็พออยู่ได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่บางท่านบางคนก็อาจจะไม่รู้นั่นก็คือพี่แต่งเพลงขายด้วยนะคะแต่งเพลงนี่ไม่ได้แต่งให้เฉพาะน้องๆหรือใครที่มาซื้อนะคะแต่งให้กับทางละครด้วยมันก็เลยจึงเป็นที่มาว่าเฮ้ยแก้วฟ้าก็ยังมีเอ่อเขาเรียกอะไรมีหน้ามีตาอยู่ในวงการซึ่งไม่ได้หายไปไหนเลยก็ยังมีหน้าโผล่ปล้องแพร่มอยู่หน้าเฟซตลอดเลยจ้ะ
อ๋อ อืมนะครับและเห็นว่าพี่แก้วฟ้าเองก็ได้มีโอกาสแต่งเพลงให้กับอ่าศิลปินไมค์ทองคำด้วยเห็นเป็น original soundtrack ด้วย
เอออ่ะเออเป็นเออเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นเพลงละคร เพลงละครเรื่องพยัคฆ์ยี่เกที่ผ่านมานะแล้วก็
อืม
ละครเรื่องเนี้ย จากตอนแรกเขาก็ส่ง คุณพ่อของน้องซันนะนะน้องซันไม้ทองคำแล้วก็ตัวของน้องซันเองเนี่ยก็เป็นอะไรที่รักใคร่ชอบพอกันคือเหมือนเหมือน เหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนอะไรอยู่แล้วเพราะว่าเราก็คนในวงการเดียวกันเล่นลิเกมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยเหมือนกัน แล้วน้องน้องซันเนี่ยก่อนหน้านั้นอ่ะก็เคยที่ เอาเพลงเสน่ห์ลิเกของพี่เนี่ยไปใช้ไปร้องอะไรเงี้ยเขาก็มาขออนุญาตนะนะพี่หนูขอเอาเพลงนี้ไปใช้ไปร้องบอกเออร้องเลยไม่เป็นไรไม่มีลิขสิทธิ์อะไรแน่นอนแล้วหลังจากนั้นมาพี่ก็ได้แต่งเพลงให้กับน้องซันร้องก็คือเพลง แก้ของพี่เองก็คือพี่พี่ร้องเพลงนางเอกเลขสองใช่ไหมแล้วน้องซันเขาบอกว่าเขาอยากร้องเพลงพระเอกเลขสองบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
พี่ก็เลยแต่งแก้ให้กับน้องซันได้ร้องพอหลังจากนั้นมา
อ๋อ
เอ่อก็ไปคอนเสิร์ตไปอะไรก็คือเราก็เดินสายอะไรเงี้ยอยู่ด้วยกันตลอดนะก่อนหน้านั้นและหลังจากนั้นมาน้องก็ได้เข้าไปสู่ไมค์ทองคำแล้วน้องก็ได้ไปเล่นละครด้วยเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นเหมือนแบบ เอ่อเป็นเส้นทางของน้องที่ได้ไปสู่ตรงนั้นก็ยินดีแล้วก็ดีใจกับน้องด้วยประสบความสำเร็จตรงนี้ แล้วหลังจากนั้นพอเขาประสบความสำเร็จตรงนี้เขาได้แสดงละครเนี่ยเขาก็นึกถึงเรา นึกถึงว่าพี่แก้วฟ้าเออแต่งเพลงได้อะไรได้เขาก็บอกว่าพี่แต่งเพลงเรื่องนี้เอ่อเรื่องพยัคฆ์ยี่เกเนี่ยให้หน่อยได้ไหมเพลงไตเติ้ล พอน้องบอกมางี้ปุ๊บก็เลยแต่งแต่งเขียนเขียนไปเลยพอเขียนไปก็ส่งให้ทางทีมงานทางอะไรเงี้ยหลังจากนั้นมาทีมงานเขาก็ตอบกลับมาอีกว่า เอ่อขออีกเก้าเพลง <laughs> เป็นสิบเพลงได้ไหม <laughs> ก็เลยเป็นที่มาว่าแต่งเพลงพยัคฆ์ยี่เกก็คือพี่แต่งทั้งอัลบั้มเลยแล้วก็มันจะมีเพลงคู่ด้วยอะไรด้วยรู้สึกว่าเพลงคู่นี้ก็จะเป็นเอ่อน้องซันร้องคู่กับ น้องหมิวมั้งแล้วก็เอ่ออีกเพลงหนึ่งก็จะเป็น น้องน้องฟอร์มน้องฟอร์มคู่ร้องคู่กับน้องเนยแล้วก็ที่มีพระเอกนางเอกร้องคู่กันด้วยอะไรเงี้ยจ้ะ
อืมก็ถือว่าแต่งกันไปเนี่ยหลายเพลงกันเลยทีเดียวเนาะสำหรับอ่าเพลงประกอบ
หลายเพลงเลย จ้ะ
นะครับเพลงประกอบละครพยัคฆ์ยี่เก